เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตัตโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปภะชิเตนะเนเสวิตัพพา โยจายังกาเมสุกามันสุขันลิกานุโยโค หิโนคัมโมโปปุชนิโก อะนาริโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตตกิระมัทานุโยโคทุกโขอนาริโยอนัตถสันหิโต เอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อะยะเมวะอริโยอัตถังคิโก มัคโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขา ชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิ ทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโค ทุกโขยัมปิชังนะลภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโคปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตัตระตัตราภินันทินีเสยทิทังกามตัณหา ภวตัณหาวิภาวตัณหา อิทังโคปนะภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเนวะ ตัณหายะอเสสะวิราคะนิโรโธ จาโคปนิปตินิสสัคโคมุตติอนาระโยอิทังโคปนะ ภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาชีมุโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ทังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทัง ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังมะ ปะหาตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจังสัจจิกาตพันติเมภิกขเว ปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกะ ตันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภา วิตันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวะกีวันจิเม ยาวะกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวะ เกโรเกสมาระเกสพรัมมเก สัสสมณพรัมมณิยาปชายาสเทวนุสายาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุ อริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการัง ยะถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสะเทวเกโรเกสมาระเกสพามเกสัสสมณพามณิยาปชายะ สะเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิงนานันจะปนาเมทัสสนังอุทปาทิอกุปปา เมวิมุตติอายะมันติมาชาตินัตถิธานิ ปุนัพพะโวติอิทะมะโวจะภควาอัตถมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุง อิมัสมินจะปนะเวยากรณสมิง พัญญมาเนอายัส สมโตโกนทัญญสสะวิรชังวีตมรังธัมมะจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติปวันติเตจะภวะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตา ภาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปะ ติวัตติยังสมเนนวา พามมเนนวาเท เวนะ วามาเรนวา พรามุนาวาเกนะจิวาโรกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตาเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ปรนิมมิต วสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิต วสตวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวาธัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปติวัตติยังสัมมเนนวาธัมมเนนวาเทเวนะมา มาเรนวาพามุนาวาเกนะจิวาโรกัสมินติอิติหะเตนะ ขะเนนะเตนะ มุหุตเตนะยาวะพามโรกาสัทโธอัพภุคัจฉิ อายัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโนจะโอราโรโอภาโสโรเก ปาตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อะถะโข ภะคะวาอุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวะตะโพโกณฑัญโญ อัญญา สิวะตะโพโกณฑัญโญติอิติหิทัง อายัสสมะโตโกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโญตเวนะมะหังอโหสีติ